และเขาบอกว่ามาร้านเนี้ยที่พลาดอีกไม่ได้คือนี้เลยสาหร่ายห่อกุ้ง น่ากินมากทุกคนดูดิชิ้นใหญ่ชิ้นโตเทียบก็คือเท่าเราตา อืม
อืมอันนี้ชอบมาก
มันมีความเด้งๆนะ
อืม
ชอบมากเลยอ่ะ
คือแบบเคยกินแต่ห่อสไลด์ที่แบบมีแต่แป้ง
อืม
อืมใช่ไหมแบบนี้คือมันแบบแทบจะไม่มีแป้งเลยมีแต่
เหนียวหมู
อันนี้แบบ
หมู
อืม
มีแต่หมูแล้วกุ้ง
ลองก๋วยเตี๋ยวหลอดหน่อยไหมล่อหน้าล่อตาล่อใจเหลือเกินก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เราสั่งมาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด
มี
กุ้งกับหมูแดง
หมูแดงใช่ใช่
ตัวใหญ่มากเนี่ย
กุ้งเป็นตัวตัวเลยทุกคน
ชิมน้ำซุป
เป็นไงคะ
อืม
แต่น้ำมันจะแบบออกพะโล้นิดนึงแต่แบบไม่ได้หวานขนาดนั้นนะ
มันซีอิ๊วค่ะซีอิ๊วซี่อิ๊ว
ใช
เออซีอิ๊วอร่อยอ่ะ
แป้งนุ่มมากแป้งแบบ
นี่ กุ้งแบบ
ใช้ลิ้นบี้ละลายได้เลยอ่ะ
ตัวโตๆ แป้งละลายในปากมากเลย
จริงนิ่มมาก
ใช้ลิ้นดันแล้วแบบแตกสลายไปเลยได้เลยอ่ะโอ
ใช่ไหม
แต่ถึงแม้เมื่อกี้เราอ่ะจะรอโต๊ะนานใช่ไหมแต่ว่าอาหารเขาอ่ะ
้ เร็วมาก
ใช่มาเสิร์ฟไวมากก็คือมานั่งโต๊ะยังไม่ทันได้กินน้ำเลยอ่ะก็คือ
มาหมดแล้วมาครบแล้ว
อาหารมาเสิร์ฟแล้ว มาพร้อมกับร้อนๆแล้วกินแล้วแบบฟินมากอันนี้ห้ามพลาด อร่อยมากหมูแดงแบบ
หมูแดงเข้ากับแป้งอ่ะ
หมูแดงอืมแล้วหมูแดงเขาไม่ได้หวาน
ไอชอบแป้งเขานะที่เนี่ย
เนาะแป้งเขาดีเนาะ
แป้งดีอ่ะ
มาก
มันนุ่มมาก
อืมละลายในปากอ่ะเออ
ใช่มันนุ่มมันละมุนมันแบบ
ทุกคนดู
คือเขาไม่มีความหยาบเลย